สวัสดีค่ะ Nicharas Trading นะคะ วันนี้ก็วิเคราะห์กราฟตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ ก็คือวิเคราะห์กันวันนี้แล้วนะคะ ก็คือจะมีทั้งคุณลุงนะคะจโลนนะคะ แล้วก็คุณป้าละกาดนะคะเยเรนมานะคะ ก็วิเคราะห์ว่าจะมีซูมกันวันนี้นะคะ นี่คือกรอบ Fibo ที่ให้ก่อนตอนเช้านะคะ ก็มาตามนัดทุกอย่างทำ high แล้วให้อีกงงมากนะคะ วิเคราะห์ให้ในกลุ่มก่อน VP ต้องมาก่อนนะจ๊ะค่อยสรุปข้างนอกนะคะ sell กำไรเรารีบปิดนะคะ อันนี้คือเราปิดกันก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนเนาะกำไรแล้วเราก็ปิดเลย แล้วเราก็เจอกันค่ะซูมเทรดสดวันนี้นะคะ ซูมเทรดสด ซูมเทรดสดกันเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่า เราก็มีการเทรดสดนะคะซูมกันนะคะ คนก็เริ่มเข้ามานี่แอดมินนะคะปึ๊บปึ๊บนะคะ กองทุน ราคากองทุนค่ะ ปัจจุบันเข้าเท่าไหร่นะคะ ก็เก็บกำไรไปค่ะสวยงามค่ะนะคะ รวดเร็วนะคะ เก็บ2รอบ3รอบนะคะ ส่วนนั้นวันนี้ก็คือทุกคน happy ending กันนะคะกำไรสวยงามสรุปของเฟดนะคะ ให้ด้วยนะคะ ว่าเฟดพูดว่ายังไงนะคะ ใครที่อยากจะอยู่ในกลุ่มนะคะ ก็ add ไลน์มาได้ NC142 นะคะ สวัสดีครับ